ฟังดีๆฟังดีๆแล้วมันจะได้ไม่ต้องไปแบกตำราไม่ต้องไปแบกตู้เพื่อไต่บิดกไม่ต้องไปแบกสัญญาความจามกองกับสัญญาสัญญานี่จางอะกองไปเลยจาได้ไม่ได้ก็ช่างไปเลยกองไปเลยลูกนี้รอดทันทีมีรอดจากสัญญาทันทตีตายแล้วไม่มีอะไรเลยมีแต่จิตเัวเวทนะสองอย่างผสมผสานผมลงมาอยู่อย่างนั้นตัวเบยก็อยู่อย่างนั้นไม่ว่าในชั้นไหนภูมิไหน ขันสี่ขั้นสองขันสามขันหนึ่งสรุปแล้วก็เหลือแต่จิตกระทุกจิตกระเวทนาที่มันสวยก็สวยก็อยู่แบบนั้นนมันเยอะะลกมันป้างกรรมกันมาเยอะมันเป็นกรรมบานปลายกันมาเยอะมากเราเลยปิดบางกัจธรรมปิดบางความหลุดพ้นไปหมดตอนนี้มันไม่ตรงต่อเนื้อหาของความหลุดพ้นแล้วทีนี้มันมีแต่ผลของกรรมที่ได้สวยกันในภายในในธาตุในกายในจิตอะไรทีนี้ก็ร้อนตัวร้อนใจล่ะ ปาถนาแล้วทีนี้เริ่มควยคว้าหาสิ่งที่ดีที่สุดไปกว่าที่ตัวเองเป็นอยู่มีอยู่เริ่มปาถนาที่จะพ้นไปจากความทุกข์ความเดือดร้อนที่ตนเองได้ประสบนี้ก็เริ่มใช้ตัณหาป่าถนานิพพานอีกมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ก็ยังเป็นตัณหาเหมือนเดิมพรามันสร้างกรรมขึ้นมาเยอะซะแ,แล้วกรรมมันก็ผลักดันให้ต้องใช้กรรมสวยผลหนึ่งกรรมแล้วก็ทุกไปเล่าร้อนไปอย่นี้ก็ป่าถนาจะพ้นทุกข์ละทีนี้ เมื่อไม่มีผู้มาสรุปจบให้ในปัจจุบันก็ป่าถนาไปข้างหน้าเรื่อยไปหลุดข้างหน้าแหละปณิพานข้างหน้าแล้วื่อที่ไหนก็เป็นตัณหาไปเรื่อยๆเมื่อตั้งความป่าถนาเสีแล้วตอนนี้ตัณหาจับจิตจับใจตัณหาจับจับทั้งฐานสร้างพฤติกรรมสร้างตัวปฏิบัติซ้อนท่าซ้อนขันขวนขวายเพื่อไปข้างหน้าเรื่อยๆก็ทําไปทําไมปัจจุบันก็เป็นกรรมตลอดกรรมซ้อนทำตลอดกรรมในธรรมตลอดเป็นตัณหาเป็นอุปทานในธรรมตลอดเลยในปัจจุบัน มันไม่จบผลมายาก,กรรมหนึง่งสร้างเหตุไปเยอะไหมลูกดังนั้นการขอเข้ามาเนี่ยน้อมขอเข้ามาเนี่ยเป็นการล้างระบบแห่งกรรมทั้งหมดล้างไปเรื่อยมันจะโปร่งโล่งไปเรื่อยเองจะเบาไปเรื่องเองไปเรื่อยเองหมดทำมาเยอะวเวลาที่พราโปรงอบัตท,ทั้งหลายโปรงอบัตทุกครั้งก็เบาใจทุกครั้งนีง่นั่นแหละเหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นเรียกว่าอาบัตกรรม เป็นภาครวมภาคใหญ่แล้วก็น้อมองพุทธะน้อมมหาบาร,รมีเป็นประธานทั้งหมดวันวันหนึ่งก็ใช้ตอนเชา้าจนจนเย็นก็มาขอขามากันเป็นภาครวมหมู่ใหญ่ซึ่งกันและกันบ้างแล้วก็ขอขามากรรมต่อองค์คุณเรื่องสูงคุรุตนะตายบิดามารดาทั้งหมดทั้งสิ้นและพฤติกรรมทั้งหลายก้าวไกรร่วงเกินก้ามเกินสบับสัตเบียดเบียนห้ามหันทำลายทำลายเอารัดเอาเปียดอะไร สัปสัตต์ทั้งหลายนั้นก็ขอเข้ามาในภาครวมไปตอนเช้าบ้างตอนเย็นบ้างแต่ในระยะเวลาที่เป็นอยู่ตลอดวันในยังไงก็ร่างกายที่มีอยู่นี้จิตที่มีอยู่นี้ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือฐานที่ตั้งแห่งการสร้างกรรมหนึ่งสองมันก็ยังเป็นฐานที่ตั้งแห่งการชดใช้กรรมในตนัวมันเองไปด้วยดังนั้นปาก,กรกณ์ซึงเป็นผลแห่งกรรมที่ปากฏขึ้นแล้วกับธาตุฐานกายจิตนี้ ที่ในแต่ละวันแต่ละวันก็จะมีอารมณ์กรรมที่พัดผ่านต่างกันไปนานประการแห่งกรรมทั้งหลายลูกกจ็จงน้อมในมหาบาร,รมีแล้วก็เป่งวาจาโหเสิขึ้นอยู่เนืองๆในบรรืศสีอนาจในวิมุติกรรมทั้งหลายในปัจจุบันนี้ก็ตัวเองก็เป็นแบบอย่างกละมูสัรสัตว์ทั้งหลายไม่ใช่มัวมาอมพงำกรรมอยู่ แต่จะรอให้มันใช้ได้กายได้จิตของมันเองแล้วก็หมดไปนี่เมื่อไหร่มันเยอะตลอดมันเยอะนีม่มีโอกาสได้โปรดสัต,ตว์แล้วก็จบกิจเฉพาะตัวเองก็ยังยากเลยะบอกให้รู้เลยยอมรับว่าการมันสั่งสมมาข้ามพุทธนดรแต่ละคนแต่ละรูกแต่ละนามแต่ละดวงจิตแต่ละดวงญาณก <c oughs> ารมันเยอะการมันมีวัฒนาการตัวมันเองการมันประยุกต มันเองมาตลอดเวลาก็เพราะว่าโลกทั้งคอมมันส่งเสริมสตินิยมโลกนิยมในการใช้ความคิดความเห็นความหมายในการตีความในการปฏิบัติการจะลงแต่กรรมสรรสร้างแต่กลไกแห่งพฤติกรรมกายวาจาจิตทั้งหลายไม่ได้สอนให้หยุดให้จบมิได้ะยุกต์กรรมไปเรื่อยๆนยิวัฒนาการแห่งกรรมไปเรื่อยใน่ลก ในโลกในสังคมก็เลยจัดจ้างพฤติกรรมหมดน,นเวลานี่ดูสิเป็นเมืองพุทธแท้ๆเลยประเทศไทยเลยว่าทะเลาะก,กันจะตาย่าจะตายเป็นเมืองพุทธอะไรน,ะนักบวชก็มีตั้งเยอะตั้งหลายแสนลูกเป็พระสองเนี่ยสองแสนสามแสนลูกในประเทศไทยเนี่ยเอาอยู่ไหมนยเอากรรมองสา์โลกอยู่ไหมนัาเวลานี้ประเทศไทยประเทศในน้อยก็หยิบมือหนึ่งทะเลาะก,กันทุกวี่ทุกวันจะเป็นจะตายเข็นฆ่าทุกวี่ทุกวันอยู่ ช่วยอะไรไม่ได้เลยก็เพราะมันไม่ได้ตรง,งต่อเนื้อหานี่มันหลงทางมันแบบมันผิดเพี้ยนต่อเนื้อหาของการปรงการวางในตัวมันเองมันก็เลยไม่สามารถจะไปสอนให้ชาวพุทธทั้งหลายได้ปรงได้วางตามได้มันก็เลยชาวพุทธแต่ชื่อสมโนกลัวทะเบียนบ้านชาวพุทธแต่ปากอะไรแต่ตัวดาบทุกทางใจเนื้อหาไม่เจอเลยมีแต่ไหลตามอารมณ์กรรมเราใส่หมด่ะ วัดว่ากเา็เต็มบ้านเต็มเมืองให้หมดนะแต่มันดับทุกคนไม่ได้เลยดูได้แค่เย็นใจได้แค่หลอกกันไปสวรรค์ก็อารมณ์กรรมนั้นั่นแหละไอ้ดีใจอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีก็อารมณ์กรรมเหมือนกันหมดนะลูกอันนี้จังอารมณ์หมดอันนี้จังอารมณ์หมดอารมณ์ที่เป็นอันนี้จังในตัวมันเองหมดมยึดไม่ได้ทั้งนั้นแหละไม่จะทำนั่นทำนี่ทำดีทำไม่ดีอยู่มั่วแต่ะนะเรื่องส่งเสริมวัฒนการแห่งพฤติกรรม ท่านไม่ได้มาสอนให้มาทำดีทำไม่ดีนะมันมาจบตรงนี้นะท่านนี่ปลงเลยปลงพฤติกรรมเลยลูกมนใช่ตรงที่มาทำตัวอยู่แล้วทำตัวอยู่มันก็เป็นกรรมอยู่ให้ปลงตัวไอ้ปลงตัวเองเนี่ยหรือวางตัวมันเองเนี่ยตรงนี้มันนอกเหนือกรรมดีกรรมไม่ดีแล้วมันไม่ใช่มัวมาหลงวนอยู่แค่ทำดีทำไม่ดีให้หยุดตัณหาเลยลูกมันจะได้จบความเป็นสรรพสัตว์ทีในทุกชั้นภูมิ นี่ไงเดี๋ยวไปสวรรค์ก็ไปอัพตัวเองอยู่ตลอดนั่นแหละทำดีมากเข้าเดี๋ยวดีมันจะหมดแล้วอายุรกรรมบนสวรรค์ก็จะหมดตามว่าทาอีกทําอีกทาอีกถ้าไม่ทำเม,มการป่อบประสัทในสังสรราสรนี่คือจบให้กับประสัทไม่ใช่มัวไปอัพกับปสัทให้ไปชั้นไหนภูมิไหนไปอยู่ชั้นไหนภูมิไหนไมันก็นิจังทุกชั้นทุกภูมิแล้วภูมิไหนก็เป็นที่รองรับแห่งการสวยผลแห่งกรรมทั้งนั้น แล้วไม่มีภูมิไหนที่เป็นนมาตะหรอกมีแต่ว่ามันใช้กรรมนานหรือว่าใช้กรรมไม่นานแต่ละภูมิเนี่ยแต่ละดวงจิตนมันมีความเป็นมาตะแล้วลูกมันเป็นเรื่องของการสวยผลแห่งกรรมทั้งหมดเพราะนั้นการปล่อยสัพสัตในองค์มหาบาร,รมีอุธะมหาบาร,รมีทั้งหลายนี่คือการจบให้กับสัพสัตในทุกชั้นทุกภูมิจิตก็เหมือนกับจิตปจจุบันเนี่ยคือไม่ต้องไปเพื่อแบบไหนอีกให้จบตัณหา ไม่ใช่พยายามจะอัพจิตหรือเลื่อนจิตจบไม่ใช่พยายามจะพ้นทุกข์ลูกก็ท่ามกลางทุกข์อ่ะก็ไม่ต้องไปเพื่อแบบไหนอีกก็จะไม่มีตัณหาพยายามไม่จะพ้นทุกข์ไม่ใช่มีทุกข์แล้วพยายามจะพ้นทุกข์มีสุขแล้วก็พอใจมากไม่ใช่ถึงลูกจะมีทุกข์อยู่ก็ทมกลางทุกข์กั่นแหละทมกลางแบบปล่อยทมกลางแบบไม่ต้องไป ไปแก้อะไรอีกท่ากลางไปแบบไม่ต้องไปเพื่ออะไรอีกไม่ต้องไปเพื่อพ้อนแบบไหนอีกไม่ต้องมันจะยุติตัณหาท่ามกลางทุกทันทียุติตัวดิ้นลนท่ามกลางทุกทันทีนั่นแหละเรียกว่าไม่เป็นทุกข์ซ้อนทุกข์ไม่ใช่อัปจิตนะโสดาสกาพา,าคานาคามีอะไรไม่ใช่เป็นการอัปจิตนะมันเป็นการพิ้งจิตตัวเดิมมาแล้ เป็นการวางจิตตัวเดิมมาแหละลูกวางตัวเดิมกายเดิมจิตเดิมเนอะลกปล่อยไปเรื่อยคลายไปเรื่อยวางไปเรื่อยมันก็หมดอุปทานซ้อนไปเรื่อยหมดปัญหาซ้อนไปเรื่อยหมดโมหะซ้อนไปเรื่อยไม่ใช่อัพจิตนะโสดาสกาทาคาอนาคาละหันเนี่ยไม่ใช่็นการเลื่อนชั้นนะมันเป็นการวางจิตตัวเดิมมาแหละโสดามันก็วางได้ระดับหนึ่งถ้ามันวางไม่หมดมันก็วางตัวเดิมหนีมาเดิมมาแหละเดี๋ยมึงก็ฟังธรรมจากองค์พุทธะไอ้ฟังประโยคนี้แล้วจิตมันคลายไประดับหนึ่ง มาฟังประโยคนี้อีกเที่ยวหนึ่งก็มันก็คลายีกระดับหนึ่งบางพระองค์ฟังแล้วก็คือโสดามาฟังรอบใหม่อีกรอบหนึ่งก็ฟังเรื่องเดิมแหละก็เลยสักขะกาคา,า,า,าอนาคา,าละหันขึ้นมาณเวลานั้นก็คลายตัวเดิมนั่แหละไม่ใช่อัพจิตแต่ไอ้รุ่นหลังเนี่ยมันตัณหาเป็นผู้เริ่มเนี่ยมันก็คิดว่าจะต้องไปอัพมันเลื่อนชั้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 นมันเอาตัณหามาน,นำพามันก็เจ๊งหมดเยฟังดีด ฟังดีๆแล้วมันจะต้องจะได้ไม่ต้องไปแบกตำราไม่ต้องไปแบกตู้เพไ่ให้บิโดกไม่ต้องไปแบกสัญญาความจำพงสัญญาสัญญานี่จงอ่ะกองไปเลยจำได้ไม่ได้ก็ช่างไปเลยกองไปเลยลูกนี้รอดทันทีนี่รอดจากสัญญาทันทีอานลกขานเนี่ยให้โปรงขัน,นําเดินของทุกคนนั่แหละก็ปล่อยเรื่อยๆเลยก,ก็ไม่ต้องไปแบบไหนทอดลงไปไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไปคอยติดคอยหลุดก่อลงไปอีกยุติตัณหายุติสุทยัยซ้อนขันเดิมเดิมเลยปล่อยเอกปล่อยอีปล่อยอยู่เรื่อยเลคลายอยู่เรื่อยเไม่ต้องไปทําอะไรมันจึงบอกว่าอกายเดิมเดิมที่มีอยู่ตลอดเนี่ยจิตที่มันมีอยู่ตลอดอยู่แล้วของทุดวงจิตเนี่ยสิ่งนี้ก็ท่ามกลางสิ่งนี้ก็ปล่อยไม่ต้องไปทําอะไรซ้อนลงไปนะถ้าไปเจริญอะไรซ้อนลงไปเป็นตัณหาซ้อนกายซ้อนจิตหมดเลย เรียกว่าเจริญสมุทไทยซ้อนขันการปองการวางไม่ใช่เจริญสมมติว่าคนวางงานเนี่ยก็คือหมดภาระกับงานแล้วก็ไม่ต้องไปทํางานาถ้ามันาวางงานแบบไหนยังไปทําอยู่ยังไปหมดภาระแบบไหนยังไปทําอยู่ออย่างนี้ก็เลยมันจะเป็นภาระอยู่นีการปอง n กายปองจิตก็ไม่ใช่ป็นการทํากายทําจิตหรือ เาการเข้าไปทํามันต้องอุปโติลงการขึ้นเข้าไปทํามันยังเป็นพฤติกรรมอยู่ยมันจะเป็นกรรมอยู่เลยถึงบอกว่าในเนื้อหาของมหาบาร,รมีหรือผู้โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายมันเป็นการอุปโติลงขึ้นมาชั่วคราวในการใช้งานธาตุขนันแต่ไม่ใช่มุ่งทําเอาไม่ใช่มุ่งทําเอาทามันเป็นกรรมอุปโลกประเทที่ไม่นเนื่งในโมหะมันเป็นกรรม อุโบโลกที่มันไม่เน้นในความหลงอุโบโลกใช้ชั่วคาวเป็นสื่อในการจบไม่จบสรรเทั้นั้นดังคาพูดดังวาจาและดังในขณะหนึ่งเองดับลรู้หรือยนันหรืออนาวรยานทั้งหลายเป็นการดับเหลืขึ้มนมาใช้ชั่วครา,าวทั้งหมดไม่ในชื่อเพื่อเอาในยานนั้นคือรู้เอารู้มันนี้เหมือนกับโลกนิยมสังคมนิยมที่พยายามจะรู้ให้มาก รู้ชนิดเนี่เอารู้มันก็เลยมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของวิญญานสัมผัสน,นี้มากมายเพราะมันตั้งมันเริ่มมันตั้งตน้นมันเริ่มต้นไปเอาไงลูกตัญหามันจะเอามันถึงได้ทุกข์ก็แต่บ้านและเมืองเรียนมากก็ทุกข์มากรู้มากก็ทุกข์มากเพราะมันเป็นรู้ชนิดเอารู้เรียนชนิดเอาเรียน แล้วมันจะไม่โง่อยางาอะไรเกี่ยวกับเรื่องทุกข์ทั้งหลายแล้วตอนี้มันก็จะปาถนานที่ผานแบบลมๆม,มืงแรงละ่ะไม่รู้มันเป็นยังไงก็ต้องมาฟังอีกทีหนึ่งว่าให้มันองปัจพยาบันนั่นแหละลูกปัจจยบันนี่แหละไม่ต้องไปคอยติดคอยหลุดอะไรส่ำซ่อนลงไปอีกไม่ว่าจะสูกหรือทุกขฟังให้มันตงรงกรงับการคงปัจพยาบันนี่นแหละลูก ไม่ต้องไปคอยเริ่มคอยจบอะไรซ่อนลงไปอีกในการในิตทั้งหลายให้มันเป็นสมุทยัยเป็นตัณหาในการคอยเลิกคอยเริ่มอะไรไม่ต้องไปลงเพื่อแบบไหนเพื่อยอย่างไรอีกมันเป็นตันหานำพา,าธาดฐันหรือตันหาสร้างความเป็นชีวิตสร้างความเป็นสัตว์ชีวิตถูกต้องมันก็จะเหลือเพียงธาตุดยธาตุที่ของมันอยู่เองแล้ว ทำโดยทำที่ก็มันอยู่เองแล้วขันโดยขันที่กมันอยู่เองแล้วเรียกว่านัตตาอยู่แล้วจริงๆไม่ใช่แบบตัวตนของสรรพสัตว์ตตวนี้เล่นเอาตัณหาไปนําร่องเพือพ่อเพือพ่อเพื่อเพื่อเพื่อคอยจะคอยจะพยาพยามพยายามพยายามซ้อนจิตซ้อนกายอยู่เรื่อยๆมันก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นสรรพชีวิตแบบมีเจ้าเข้าเจ้าของขึ้นมามีประทานซ่อนตัณหาซ่อน <c oughs> มันก็เลยนอกเหนือไปจากที่เขามันอยู่เองแล้วมันกลายเป็นว่าปัญหาพาเป็นซะเองปัญหานำพาซะเองกลายเป็นปัญหากรรมใหม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของทา่าโดยท่าอยู่เองแล้วมันเป็นเรื่องของโมหะปัญหาต,นหาตอนเข้าไปเป็นสิ่งคอนโทรลและเป็นสิ่งจนลงงทตุขันทั้งหลาย นั่นแหละที่เรียกว่ากรรมน่นะปัญหาก็คือทั้งหมดของกรรมนั่นแหละลูกเพื่อเพื่อเพื่อน่นะเห็นได้ว่ามันจบไม่เป็นโลกยุคไหนโลกกี่สมัยที่มันเนี่ยในตัณหามันจะจบไม่เป็นมันจะมีแต่ปัญหาตลอดมีแต่เงื่อนมีแต่ปมฟ้างเงื่อนฟ้างปมตลอดมันจบไม่เป็นแล้วมันไม่เคยจบจริง โลกและในสังสรวัตรทั้งหลายที่มันเรื่องด้วยตัณหาที่เพื่อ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 ทั้งหมดนจนต้องได้ฟังจากองค์มหาบุรุษทั้งหลายในทุกๆุกพุทธดอนในยุติความเป็นสม,มุทัยคือตัณหาทั้งหมดพูดถึงตัณหาก็หมายถึงอุปาทานหมายถึงโมหะหมายถึงอวิชาและหมายถึงกรรมกิเลสทุกรูปแบบด้วยในตัวขึ้นเองอยุติไม <c oughs> ่ต้องมาคอยเริ่มคอยจบข้าม้ออะไร ลงมาในธาตุในธาตุในขันในการในจิตต่อไปอีกยกเลิทันทีนิรอดนิพานในปัจจุบันทันทีวิมุตตินีปัจจุบันทันทีจะวิมุตตระดับไหนตั้งแต่ตัดทางเขาวิมุตตเป็นต้นไปก็วิมุตตเพียงแค่ยุติเหตุในปัจจุบนันยยติตัณหาเพื่อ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 นั่นแหละลูก ในท่ามกลางกายท่ามกลางจิตที่มีอยู่ตลอดเวลาทุกวิวิาทีนี่ลูกก็ไม่ต้องไปเพื่อแบบไหนซ่อนลงไปอีกอก,กายก็อยู่แล้วอย่างกายจิตก็จะอยู่แล้วอย่างจิตแบบไม่มีตัณหาชี้นาแต่ไม่มีตัณหานําร่องอย่างเนี้ยเรียกว่าความเป็นสรรพสัตว์มันหายไปความเป็นบุรีชนหรือความเป็นคนเป็นสัตว์มันก็หายไปจากดวงจิตดวงใจหายไปจากธาตุนี้หายไปจากขันธ์นี้ มันก็จะเป็นเพียงา่าโดยท่าอยู่เองแล้วเหมือนก็ดินอยู่อยู่แล้วอย่างดินน้ําอยู่แล้วอย่างน้ําเรื่อเป็นท่าโดยท่าล้วนๆเลยลูกไม่ใช่ปัญหาซ้อสปัญหาน้ำพาแล้วปัญหาเชียอปนนี่แหละที่มันลดความเป็นคนลดความเป็นสัตว์ลดความเป็นปตัวเองลงลดมานณในท่าในขันลงกันนี้แหละลูกแล้พ่อลูกไม่ต้องเจริญปัญหาอีกต่อไปก็คือไม่ต้องไปเจริญขันนั่นแหละ ยุติไอ้ตัวที่มาคอยทําตัวทําใจไอ้ตัวที่มาคอยปฏิบัติตัวปฏิบัติใจในยุติยุติเลยนี่แหละคือยุติกรรมยุติเหตุยุติกรรมยุติตเนอหานี่แหละเรียกว่าเนื้อหาที่มันสืบแล้วก็จบิไปในตัวมันเองอยู่แล้วไปแลวในเนื้อหาของการโกรธสัพพายก็ทํกากลางสัพพาโดยที่ไม่ติดไม่หลุดอยู่แล้วท่ากลาง สรรพสิ่งก็คือสรรพส,สัตว์สรรพดงจิตทั้งหลายที่แวดล้อมอยู่เนี่ยแล้วลประกอบไปด้วยเทคนิคแห่งการโปรดด้วยการโหสิกรรมที่ประทานให้อน,นี้จะทําให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ต้องเป็นพาระในการสวยผลวิบากจะได้ตรงต่อเนื้อหาของความไม่เข้าไม่คาง่ายขึ้นแห่กรรมที่ร่วงเกินเกินกับสิ่งมีคุณนิดเดียวนี่ก็บบางแล้วลูกวางก็วางไม่ลงหรอก รอไปกี่การกี่กลับเิ็นกว่าจะหมดอายุรรรำตัวนั้นเป็นบิดามารดาอย่างนี้ปฏิเสธในสัจธรรมปฏิเสธใน,น <c oughs> รัตรนตัยปฏิเสธต่อการตครงกันวางท่าขันปฏิเสธต่อพระนิพพานโดยที่ไม่ได้เฉลียวใจหรือไม่ว่ามันจะไปสวยผลแห่งกรรมวิบากเพราะตัวปฏิเสธนี้อีกนานข้ามพุทธดลกี่พุทธดลลุ้งทุกข์อีกเท่าไหร่มีแต่กรรมนั้นน่ะลูก เอาหัวสิเอาหัวสิน้อมเอาหัวสิให้มากที่สุดเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นเนื้อหาในการตัวประส,สาทไปด้วยในตัวร่องอาการจบผิดไปด้วยในตัวนองนงแล้วัวประส,สาทั้งหลายทุกหมู่ทุกเหล่าการบันไดที่เคยปฏิเสธต่อศานสนาคุณพระรัตนตายแล้วสิ่งใดที่เป็นการประมาทต่อรูปแบบแห่งนักบวชสมณะชีพามทั้งหลายเมื่ออยู่ในรูปแบบแห่งสมณะชีพามและนักบวชอยู่แล้วยังมาพฤติ ยังแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะควรไม่สมกับสมณวิสัยไม่สมกับรูปแบบของนักบวชที่องค์มหาบรมีได้ประทานให้มาความประมาทเลอเลอะทั้งหลายก็เป็นสิ่งที่ปิดบังอภังคางความสมุดเฉดเด็ดขาดในการ,รมระสในธาตุานเช่นเดียวกันและสิ่งใดก็ตามถือที่เป็นการปฏิเสธต่อพระนิพานการปการวางในปัจจุบัน ยังหลงเนื่องด้วยการปฏิบัติท่าปฏิบัติฐานเจริญท่าเจริญขันยังอิงตัณหาในการปฏิบัติกายปฏิบัติจิตยังหลงเพื่อ,อยังหลงมุ่งที่จะเอาไปข้างหน้าจนกลายเป็นตัณหาที่ปิดบังในธาตุในฐานปัจจุบันไม่สามารถจะปองจะบางได้ในปัจจุบันสิ่งที่ใจกมเกิดร่วมเกินในองค์คุณทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่คุณบิดามารดาเป็นต้นไปวัดวาศาสนาพุทธสถานลานเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีิกธทตุ แจ่ของจริงของปลอมไปหลงวิภาควิจัยวิจารหลงเอะลังเลสงสัยประมาทปรามาทแล้วครั้งหนึ่งชาใดาก็ตามท,ที่ได้มีโอกาสทําลายวัตถาศาสนาก็โมหะทิฏฐิแลมีฉาทิฏฐิเพราะว่าตัวเองได้เกิดอยู่ในาศาสนาอื่นในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามทีแล้วหลงได้ทำลายทาลายต่อพุทธศาสนาเอาไว้เคยฝังองค์พระธรูปไว้ใต้ดินสิ่งมีคุณองค์คุณเท่าไหายได้กอบฝังไว้ใต้ดิน อันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะควรแทนที่เยอะยกเพื่อทูาไว้เหนือเสียนก้าวรือฝังไว้ใต้ดินทำไปทำมาก็ให้สรพสัดทหารได้เหยียบย่ำาปือสิ่งที่ไม่ควรก็เป็นกรรมทั้งหมดั้งสิ้งเกิดมาแล้วก็ทําให้เกิดการรอบรูดูหมิน่นเกีดยรติยศชื่อเสียงถูกดูถูกเหยียหยามอยู่เรื่องปรามาสอยู่เรื่องแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เคยทําลายทําลายทั้งหมดั้งทิ้ง,งกิจการบุคคลอื่นโดยการบวชทั้งหลาย บรรดาชาทั้งหลายการสดะออกทั้งหลายมาตรการให้ทานทั้งหลายทั้งปวงการเสียสดจทั้งหลายไ้ยค่อนแคะบุคคลอื่นให้ทำไม <c oughs> ทำไปเดี๋ยวมึงก็จนตายหล้วเดี๋ยวมึงก็ไม่มีกินหรอกให้ทำไมทำไปทำมาก็ต้องได้เกิดเป็นเปรตเกิดเป็นมิริพกตมีจรอ,อยู่มากมายหลากหลายพวกชาติ <c oughs> เพราะการนี้ได้ประมาทเพราะการให้ทานของบุคคลอื่นเพียงเท่านั้นเอง เหตุบาปเหตุกรรมบางส่วนก็มาเกิดเป็นเปรตได้เวรใช้กรรมอดอยากปากแห้งหิวหัอยอยู่ตลอดเวลาให้เท่าไห่ไม่ได้จุพอบุญกุศลอยู่ทิพย์ไปเท่า่ก็ไม่รู้จยุพอหิวอยู่ตลอดปหายอยู่ตลอดเวลาเอามากก็เป็นเปรตตัวสูงเอาน้อยก็เป็นเปรตตัวต่ำกตรมมากกรมน้อยก็จะสารให้เป็นไปเป็นเปรตที่มีร่างกายสูงเป็นเปรตที่มีร่างกายต่ำเตี้ยวหรือเป็นเปรตที่มีร่างกายต่าๆ ไปอยู่ตรงที่ก,กรรมมากกรรมน้อยคือสิ่งนี้ใหญ่แล้วสิ่งที่ได้เคยห้ามปามหรือขัดขวางต่อผู้ทยี่ยมมาวัดทั้งหลายหรือไปวัดทั้งหลายต่อยังพูดเชินานทั้งหลายหรือไปทำโดยกระดับตอ่อสระธรรททั้งหลายจนเป็นเหตุตัวเองก็ถูกกีดกันขัดขวางเหมือนกันอยากจะตายแต่ไปไม่ได้ทุกทีมีแต่กรรมนวงเหนียวไอ้ตัวท่วงจริงเลขัดขวางบ,บุคคลไม่ให ไปฟังธรรมทั้งหลายไปว,วัดวาทั้งหลายถนะึงเวลาตัวเองบ้างก็อยากถ้าตายก็ไปไม่ได้ทักทีอยู่ใกล้กันมันก็อยู่ไกลกรรมจัดสารจิตกันอยู่เรื่อยแล้วก็ไม่ขอขามาทุกทีอย่างอื่นนะพูดได้ด,ได้วยได้มันทั้งวีทั้งวันโม้ได้ตลอดวันเรื่องขอขามาปลดล็อกที่ขายกรรมนี่ไม่ควรจะทำก็เพราะว่าหนึ่งก็คือกรรมมันปิดเป็นหนึ่งเอาไว้ต้องมีผู้นําพา สักครั้งสองครั้งก็กรรมเริ่มเปิดแล้วก็ขอเข้ามาเองก็จะจบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการประมาแล้วคุณบิดามารดาตำหนีติเตียนถ้ำบนคนด่าในจิตในใจไม่พอี่ไม่พอใจทั้งหมดทั้งสิ้นก็ลดลวแต่เป็นกรรมที่ต้องเสวยผลข้ามพุทธันดรั้งนั้นปรงก็ปร่งไม่เป็นอารมณ์นี้จะวางก็วางไม่ได้เวทนานี้พอเมื่อได้ขอเข้ามากกรรมนั่นแหละจึงได้ลดอายุกรรมของอารมณ์กรรมทั้งหลายลง มิดามัณทั้งมามันดาทั้งหลายผู้คนศิลย์คนธรมทั้งหมดทงนทิ้งมีรูปแบบทู้กรนมุ่งคมอาจจะมีเรียบร้อยเป็นป่าเจี๊บกุทธทะทำตามป่าตามเขาเป็นโดดบีเม่ไม่ยินดีกับการที่มักมากทุทั้งหลายทั้งส่วนเห็นแล้วแลเห็นแล้วก็ไปทัศนาวิภาควิจัยวิจารณ์อบ้าหรือเปล่าตัวเองก็เลยต้องบ้า นควรบ้าใช้กรรมเพราะคำพูดเดียวนี้ิยาใดๆที่ไม่เหมาะไม่ควรต่อองค์มหาบารมีเฉพาะหน้า,านะหรือรับหลังก็ตามทีต่อพุทธสถานจนไม่เกิดจะิงเป็นข้างเป็นบางเป็นชนีแล้วก็สร้างกรรมอันกลับกรอกลอกอแกล้งต่อไปอีกให้กรรมอยู่น้นในใบฟูมทั้งหลายทั้งเวงจริงเรล่านี้มหลากหลายในลีลาแห่งกรรมของสรรพสัตว์อันรู้เท่าไม่ถึงการมันจะมีผลยังไงกับตัวเองนั้นหมดเป็นสิ่ง กรรมทุกประเภทกรรมทุกกรณีกรรมที่ประมา,พาทพลาดตั้งแต่แล้วอันจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามสาวได้ในเวลานี้สาวไม่ได้นะเวลานี้ก็ตามมหาบรมีของพุทธะทพระุองค์ทรงเป็นประธานทรงให้กรรมทั้งหลายของสรรพสัตว์ทุกหมู่ทุกเหล่าถึงเป็นโหสีกรรมตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปเอนอาโหสีเอาโหสีเอาโหสี